สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita แปดแปด หรือช่อง Minecraft Infinity ค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่อง คุณหนูคนนี้ผจญโลก romance fantacy ด้วย Cat Chapter วัน เอาล่ะทุกคนเราไปรับชมกันเลยว่าคุณหนูคนนี้คือใครกันนะ ผมคือ ผู้ส่งสารของเทพอัฟทาเนส เทวดาเหรอ กระทันหันแบบนี้เลยเหรอคะ ฉันเห็นภาพหลอนอยู่หรือเปล่าเนี่ย ยินดีด้วยครับ คุณได้รับโอกาสในการเกิดใหม่ ฉันตายแล้วเหรอ เอาจริงดิ ตายแบบนี้เนี่ยนะ ยังไม่ทันได้เริ่มเลยนะ แล้วที่ฉันลำบากมาตลอดชีวิตล่ะ ยังจะเถียงอีกเหรอ คนไร้การศึกษาอย่างเธอควรขอบคุณฉันด้วยซ้ำที่ใส่ชื่อเธอลงไป ถ้าทำไม่ไหวก็บอกได้ทุกเมื่อ นี่มันคืออะไรกัน ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย ถ้างั้น มีคนที่จะมาแทนที่เธออีกเยอะ มันเป็นวันหนึ่งเหมือนอย่างเคย โต้รุ่งอีกแล้วเราอะหกโมงแล้วเหรอ รีบกลับไปก่อนที่ผู้ช่วยพักจะไปทำงานดีกว่า ในชีวิตแบบนั้น ถึงจะรวยมากแต่อยู่กับพวกพี่ชายพ่อแม่นี่ไม่ไหวหรอก ต้องรีบหนีออกจากบ้านหลังนี้ เดี๋ยวก่อนสิ นอกจากบ้านรวยแล้ว เธอยังมีพ่อกับพี่ชายหล่อๆด้วยนะ จะออกจากบ้านหลังนั้นทำไมมันหวานสีทอง <sighs> พ่อสุดหล่อของเธอหลงลูกสาวมากนะ แล้วพี่ชายสุดหล่อพวกนั้นน่ะ วันนี้เป็นวันที่เธอได้รับเหมืองเพชรนี่นะ เยนางเอก ให้ฉันไปเป็นลูกสาวบ้านนั้นแทนเธอได้ไหม ฉันสามารถเอาตัวรอดได้ และจะไม่หนีไปแน่นอน <sighs> สบายใจละ ได้ top comment ด้วยล่ะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ มีเรื่องใหม่ๆบ้างไหมนะ และเป็นความสุขเดียวในชีวิตของฉัน ขอโทษนะครับ คุณได้โอกาสเกิดใหม่นะครับ ถ้างั้น <gasps> ฉันโดนรถบรรทุกส่งไปเกิดใหม่ อันโด่งดังคันนั้นชนหรอ นึกว่าจะมีแค่นิยายซะอีก ความคิดสมกับเป็นผู้ที่อ่านนิยายมาเยอะจริงๆครับ นี่แหละผู้ที่ถูกเลือก หวังว่าคุณจะใช้ความรู้นั้น และสนุกไปกับโลกที่เทพของผมสร้างขึ้นนะครับ ท่านอัฟเนส เนรมิตโลกขึ้นมาโดยอ้างอิงจากสิ่งต่างๆครับ และสิ่งที่ท่านเอามาใช้อ้างอิงมากที่สุด คือนิยาย romance fantacy ครับ ว้าว โลกอ้างอิงนิยายโรแมนต์ สติดีหรือเปล่าเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ มันเป็นโลกที่สร้างขึ้นเพื่อนักอ่านตัวยงของแนว romance fantacy เลยไม่ใช่เหรอครับ คุณอยากเกิดใหม่ใช่ไหมล่ะครับ ไม่อะ เปล มันเป็นโลกที่ถูกสร้างขึ้นโดยเทพเสียสติที่อ้างอิงนิยายโรแฟนน่ะ ใครจะอยากไปเกิดใหม่ในโลกนั้นกันล่ะ แค่แต่คอมเมนต์เมื่อกี้ยังบอกว่าอยากไปอยู่แทนนางเอกอยู่เลยนะครับ เทวดาองค์นี้ดูเลาะแหละและเพ้อเจ้อกว่าที่คิดแฮะ ทำไมถึงให้โอกาสฉันได้เกิดใหม่ล่ะ คุณคอมเมนต์ในนิยายทุกเรื่องที่อัฟทาเนสอ่านนะครับ หา คอมเมนต์ติดท็อปมากที่สุดด้วยครับ แล้วก็สั่งสอนพวกตัวเองมากที่สุดนะครับ ดังนั้น ก็น่าจะปรับตัวได้ดีในโลกที่ท่านอัฟทาเนสสร้างขึ้นไม่ใช่หรอครับ เทพเป็นโรคชอบเรียกร้องความสนใจเหรอ ไม่ต้องร้องไปอยู่ฉันก็รีวิวศูนย์ดาวให้เลยไอ้เทพบ้า เอาละในเมื่อคลายความสงสัยแล้วคุณจะไปเกิดใหม่ใช่ไหมครับ มันช่วยคลายความสงสัยได้สักที่ไหนกันเล่า น่าสงสัยยิ่งกว่าเดิมอีก แต่ว่าฉันตายแล้วนี่นา มันเป็นการเดิมพันที่ไม่มีอะไรให้สูญเสียอยู่แล้ว ถ้านี่เป็นเรื่องปกติเราก็นะ แต่ฉันเป็นนักอ่านเข้าขั้นเสพติดที่กายในเดือนเดียวที่อ่านนิยายไปเป็นสิบสิบเรื่อง ถ้าได้ไปเกิดใหม่ในนิยายโศกนาฏกรรม แล้วฉันจะทำยังไงเล่า ถ้าเข้าไปแล้วกลายเป็นตัวร้ายที่โดนตัดคอในทันทีล่ะ หรือกลายเป็นตัวประกอบที่โดนใช้งานและถูกทิ้ง ที่บอกว่าฉันจะปรับตัวได้ดีน่ะ อ่ะ ใช่แล้วล่ะ ฉันไม่มีทางทำได้หรอก ลังเลทำไมครับ ไม่ใช่ว่าคุณอยากอยู่ในโลกแฟนตาซีแทนที่นี่หรอครับ ฉันไม่ได้อยากอยู่ในโลกแฟนตาซีเฉยๆหรอกนะ ถ้างั้นมันยังไงกันล่ะครับ เหมือนที่ฉันคอมเมนต์เมื่อกี้ไง ฉันอยากเกิดใหม่ ในครอบครัวที่ร่ำรวยมีพ่อและพี่ชายที่หล่อเหลา ให้ตายสิ เรื่องมากจริงๆแฮะ มันคือพื้นฐานของโรแฟนยะ ก็ได้ครับ ผมจะให้ตามนั้นเลย และคนในครอบครัวนะคลั่งไคล้ฉันทุกคนด้วยนะ อย่าลืมล่ะ หืม นิยายแบบนั้นไม่ค่อยมีหรอกครับ ถึงจะไปคลั่งไคล้ในตอนหลังๆ แต่ตอนแรกก็ไม่ชอบอยู่ดีนี่ครับ อืม ทำไมจะไม่มี Lady B ไง เอ่อ ถ้าคุณอยากเริ่มต้นด้วยการตายยกครอบครัวเหมือนเรื่องนั้นแล้วเราก็ อืม ไม่ดีกว่า ขอโทษทีฉันแค่พลั้งปากนะขอแก้ตัวใหม่นะ ถ้างั้นคุณโอเคแล้วใช่ไหมครับ จะไปเกิดใหม่แล้วใช่ไหม อืม แต่พวกนางเอกแนว romance fantacy ส่วนใหญ่ชอบมีความสามารถพิเศษกันนี่นะ ขอเยอะจริงๆแฮะ หืม ไม่ต้องกังวลเลยครับ เฮ้ เราให้ เกิดใหม่ในกรณีพิเศษเราก็ต้องเพิ่มความสามารถให้คุณครับ การเกิดใหม่ที่มีพ่อและพี่ชายสุดหล่อ โดยมีความสามารถพิเศษติดตัวไปด้วย ประมาณนี้นะครับ ถึงจะไม่ได้ใช้ชีวิตเป็นคนดี แต่ฉันก็ลำบากมามากนะ ในที่สุด ก็ได้ ฉันจะไปเกิดใหม่ ฉันก็มีโอกาสได้เจอสิ่งดีๆแล้วสินะ สัญญา การทำสัญญามันคือสิ่งนั้นไม่ใช่เหรอ นะเดี๋ยวก่อน เพราะงั้น ปีศาจ ฉันจะขอยกเลิกสัญญา ฉันขอถอนคำพูด พวกเราทำสัญญากันไปแล้ว ฉัน ฉันต้องได้อะไรตอบแทนบ้าง ความสามารถของฉัน ความสามารถของฉันคืออะไร เป็นความสามารถที่เหมาะกับเธอมากที่สุด เอ้ย ถ้าเป็นความสามารถในการโดนโกง ฉันจะฆ่านายแน่ ไม่ต้องกังวลหรอกครับ เพราะเธอเป็นของฉัน เฮ้ย เหนื่อยชะมัด ไอ้ปีศาจจอมหลอกลวง เอาล่ะทุกคน ตอนที่หนึ่งจบแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเรื่องใหม่ สนุกไหมคะทุกคน คอมเมนต์กันมาได้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย